ตั้ง marker ขึ้น หันข้างให้ดีหันข้างให้ดีหันข้างให้ดี
ไปใครลงกันแล้ว หั
นหน้ามาข้างหน้าหาครูเนี่ย โบลิ่งเฮ็ดยังโบลิ่ง เอาขาหนัก ดีมากอ้อม เออ ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
น้องก็กินน้ำเปล่า
เอาก็ธรรมดา
ดูนะดูลายล้ำหน้าด้วย ยิง เยี่ยม เสร็จแล้วออกไปเสร็จแล้วออกไปเสร็จแล้วออกไป เวียมันล้ำหน้านะเวียเช็คตัวเองด้วยรอบต่อไปอ่ะ ยิงตะวัน หาจังหวะจบ
เอามา
นิก มันส่งไม่ได้มันก็ไปเองดิ
ไม่ยังไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้
เบิ้ลขึ้น จบ หาหลักใน ฟิน